เฮ้ยเราแยกเซิร์ฟเฮ้ย
เราแยก
เซเวส
โอ้โหเราก็มาเขาก่อน
เวสก่อนมันมีแคปนะมันไม่แคประวัง
เซเวสคือตรงนี้ออนปิงออนปิงเฮ้ย
ก่อน
เวทออนปิง
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
เวทออนปิงกูว่าแยกกันแล้วตอนนี้ไถมาเลยข้างบนดูไถลงมาข้างบนไถลงมา
มันต้องมีคนแทงมาโฮอยู่แล้วแต่ว่า
ข้างบนมึงลงมาให้หมดข้างบนมึงลงมา
ตายหนึ่งพอมันตายหนึ่ง
ลงมาข้างล่างก่อน
หัวแข็งอยู่พักหัวแข็ง
ยืมหน่อยครับยืมหน่อยครับยืมหน่อย
เดี๋ยวเวสมัน
มันจะมาจากนอนนี้แล้วนะอยู่แทงโฮแทงโฮ
เหยียบไปโซเวตเรื่อยๆเหยียบ
มันจะแตกเซเวสจะแตกเซเวสมันจะแตกเซเวสเขามันจะแตกเซเวสมันบกแล้วเซเวสบกแล้วเซเวสบกแล้วเซเวสบก
ไปโฮนอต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 
ไปโฮนอตแทงไปโฮนอตแทงไปโฮนอต
โฮนอต
จบ
ไหลไหล
เคลียร์ล่างให้จบเคลียร์ล่าง
เอาเจ้าจูให้แล้วเจ้าจูฮิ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 วเจ้าจูย่อยแล้วย่อยแล้ว
ให้จบจะจบแล้วจะจบแล้ว
ตีฝุ่นมันเริ่มเข้ามาแล้วนะตีฝุ่นมันเริ่มเข้ามาแล้วนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแทงไปโฮนอตไว้แทงไปโฮนอตแทงไปโฮนอตเลยแทงไปโฮนอตเลยจบแล้วเทิร์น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 พาปัดมาสเวตพาปัดมาสเวต
ขึ้นมาได้ดีเวขึ้นมาได้ดีเวขึ้นมาได้
โอเคโอเคเล่นอีนะเล่นอีนะเล่นอีนะ
โลโล
พามันใครจะพาหมดด้วย
สเปซสเปซสเปซเอามันในเราดิมัน
ทำไมเกตแล้วบอกทำไมเกตแล้วบอก
ในเรามันในเรา
เกตยังเกตยังเกตยัง
แดงมันลงแล้วแดงมันลงแล้วระวังระวัง
เอาผมดูทางอีทดูทางอีทเดี๋ยวผมจะแคบให้3 2 1ดูย่อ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 
ขาเข้ามาหน่อยโดดเข้ามาฮิวหน่อยได้ปะ
มันแคบยังวะขอสัญญาณหน่อยดิ
ขาอยู่ไหนอะ
แคบแล้ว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 คุณแคบ
แล้วฮิวไซโลหน่อยฮิวไซโลหน่อยฮิวไซโลหน่อยสวยพันตายหนึ่ง
ไปทางเว้นหน่อยไปทางเว้นหน่อย
อยู่น้อยตัวนึง
ตรงเสาตรงเสามันโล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 อยู่เสามันโลอยู่
มันไถไปเวสมันไถไปเวสมันมาอยู่เวสโลโลแล้วมันอยู่เวสมันอยู่เวสแล้ว
เตรียมเตรียม
มันมีแคบมันมีแคบมันมีแคบระวังระวังระวัง
มันอยู่อีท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 
โอ้ย
อยู่ตรงต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้
ไอ้เกตยังไอ้เกตยัง
เกตแล้ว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 
เดี๋ยวผมยีให้เดี๋ยวผมยีให้ทางอีนะดูสามต้นไม้
เสาจะตาย
ต้นไม้3 2 1อีอีอีแล้วโยยพอมันจะตาย
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยมันจะเกตอีก5วิอีก5วิ
มันจะตายมันจะตาย
เอามันตายมันตายตัวนึงตายตัวนึงตายตัวนึง
รวบแล้วมันจะรวบรวบยังรวบยัง
ระวังระวังระวังแคบอยู่เนี่ยระวัง
เกตยังเกตยังเกตยังมันเกตยัง
ยัง
ไม่เกตไม่เกตไม่เกต
ตัวนึงมีไฟโลตัวนึงทวนทวนทวน
ตัวแล้ว
อุ้ยไปเลย
เรา
ย่อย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 
ตัว
ย่อยแล้วย่อยแล้ว
มันเริ่มบก
สวยสวยสวย
มันรีบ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 
กลับไปโหนดดิกลับไปโหนดที่โหนดเป็นไงบ้างที่โหนดเป็นไงบ้าง
โหนดมันลุมแกดอยู่เด็กพวกเด็ก
ไม่เป็นไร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 ไปกลับไปโหนกลับไปโหนกไปโหนกกลับไป
ไปขี่ม้าไปใครขึ้นมาได้ขึ้นใครขึ้นมาได้ขึ้น
เชี่ยรีคอนเน็ก
สวยครับ
ไปจับพี่โหนดด้วยไปจับพี่โหนดด้วยลงเข้าไปเลยลงเข้าไปเลยลงเข้าไปเลย
สเปซล้อมด้วยที่โหนดสเปซไปทางอีด้วย
สเปซล้อมอะสเปซแบบเป็นแหอะเป็นแหเดินเข้าไปแล้วก็ลงเดินเข้าไปเลย
ต้นช่วยด้วยพี่ต้น
มาช่วยฟ้องหน่อยมาช่วยฟ้องหน่อยออนปิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ต้นไม่เป็นไรคนเดียวพอละพอละ
ที่โหนด
สเปซเป็นแหแล้วก็เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยดีดีดี
ช่วยโหนดดีกว่า
มาที่
โหนดเลยไปโหนดเลยไปโหนดเลย
สเปซจับเด็กให้หมดที่โหนดอะจับเด็กให้หมดฮัลโหล
เด็กเป็นคนแก่นะส่วนใหญ่เด็กเป็นคนแก่นะที่โดด
จับเด็กให้หมดจับเด็กให้หมด
ผมเนี่ยโอ้ใช่ผมเนี่ยเด็กหมดเลย
เอ้ยมี
ไปโผล่ชาร์จแก่อะ
กดรองเท้าวิ่งไป ลงให้หน่อย
เอ็มอยู่ไหนเอ็มอยู่ไหนไปเก็บ
ตัวหน้าตัวนั้นอ่ะ
พี่เท่าไหร่
วนนี่แหละวนนี่แหละวนนี่แหละเก็บวนนี่แหละเก็บมัน
เหลือเท่าไหร่เอ็ม
16 16/30
ได้อยู่ได้อยู่
สวยสวยนั่นแหละแหละมีปะ
ตาย
ไม่มี
วอร์มี่มันเริ่มมานะ ไม่วะ
เบาบอมี่เกียว8.3ตกไปเฮีย
ไอ้ตรงไหนตรงไหนปิงไหนปิงไหน
ปิง
นี่ทางเวททางเวททางเวท
ปิงโคตรไก่อ่ะเป็นนึงนะ
ได้ผมตามให้อยู่ตามให้อยู่ได้
ทางเวททางเวทเพลงมาก
โอเคโอเค
48นะบอล48แล้วเอ้ยไม่ใช่
บอมี่บอมี่
เกียว
รอหน้า
8.3เกียว8.3
เราเกือบแต่กลับมาได้เฮียคอม
มันไม่ใช่8.3
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่8.3
ไม่ใช่
ตัวนะ
อีกตัวนึง8.3อ่ะ
8.3แน่
ไม่ ย่อย
มันหนีไปเลยใช่ไหมมันตกมันก็หนี
ไอตัวเอสอ่ะ
เฮ้ย404มันฟาวมาด้วยว่ะ
เออ404เพิ่งโซนเข้ามานะ404เพิ่งโซนเข้ามาโอซีมาแล้วด้วย
404 2 2ดิส
รีกูพี่โนด
เดี๋ยวเช็คให้
ไม่ไหวไม่ไหวถอยได้นะไม่ไหวถอยได้นะ
มันยังไม่ลงมา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันก็กลัวเรามันก็กลัวเรา
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง
คิดเองเลยนะหมดแล้วโหนดหมดแล้ว
ไอ้มัน regroup ตรงนี้ออนปิงออนปิง
ไอสัตว์เลยดูโมซี
เปล่าเช็คหน่อยเยอะป่ะแค่ไหน
เดี๋ยวกำลังดูดิสฮะ
บัวมี่ยังไม่ได้โอซีไม่ได้เลยเลย
มันถอยมาน่ะบ๊อบเพื่อน
ไอ้วัวตัวนี้
น่าเล่น
ไอ้วัวนี่ดิปิง
เอาวันจะตกแล้วสวย
404ไม่น่าเล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเฮ้ยมันมาเอาผมมันมา404มา404
มาบัวมี่เลยมา
ปิงหัวปิงหัว
รีกลุ่มนอตอีท
นี่
มันจะจับมันจะจับ
404 404กับบัวมี่มันเดินมาด้วยกัน
รีกลุ่มรีกลุ่มเร็ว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 
มันดิบเมาแล้ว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 
ไปเล่นเล่น
มา
เช็คที่ทะเลยังเช็คที่ทะเลยัง
16 16ดิส
มันหกเหรอ
เรา14
เราไหวไหมเราไหวไหม
ได้ได้ได้
ได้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 
แกกลับไปเลยแกกลับไปเลย
ลงดินมา
แกกลับไปเลย
มันเล่นนะมันเล่นนะแข็งเดินยับมาเดินยับมาแข็งเดินยับไป
ไม่เป็นเลยเดินไม่เป็นเลยที่เหลือ
รอแคบแคบแคบ
แข็งเดินยับมา
แคบ
เดินยับเข้ามา
มีพาแคบแล้วบอกแคบแล้วบอก
แคบยัง
แล้วบอกขอชัวร์
ตัวเดียวเนี่ยพายุตัวเดียวเนี่ยไม่พายุตัวเดียวเนี่ย
นี่แถมมาดิแถมมาดิแถมมาดิ
มันจะตายหนึ่งพาอยู่เนาะจะตายหนึ่งพาอยู่เนาะ
เดี๋ยวดูน็อตดูน็อตดูย้อยดูเลยย้อยแล้วย้อยแล้ว
สวยสวยมากสวยมากระวังน็อตระวังน็อตระวังน็อต
เวทเวทเวท
พาที่เวทอีกตัวเห็นปะเหลือเรื่องนึง
ไอ้พาจะตายตรงนี้ตรงเสา
ตายหนึ่ง
กดโจยแล้ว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 
ตรงน็อตมันเจ็บ
ยังยังยัง
ยังไม่มงกุฎ
เฮียปลาตายผมตายผมตาย
แมนตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตรงนี้ไปโคตรโล
ย่อยย่อย
โคตรโลโคตรโล
ย่อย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 
คิวคิวคิวตะเกียบมันเวทคิวโซเลชั่นหน่อย
ตายแล้ว
โอ้มันลงเลยระวัง
เราก็โลเหมือนกันเราก็โลเหมือนกันครับใจเย็นเราก็โลเหมือนกัน
ทางน็อตมันลุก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 ใจเย็นทางน็อตมันลุก
โดนแทงไปแล้วใครอ่ะอยู่
เราก็โลเนี่ย
พื้น
นี่พี่ต้นตัวหนักไอ้สัส
ดูเดี๋ยวผมย่อยแล้วดูนอน3 2 1ย่อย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 แล้วย่อยแล้ว
ไอ้อยู่ครับบอกว่า
มันน็อตเร็ว
กูตาย
มานอตเวทเร็วมานอตเวทมานอตเวท
ขอต่อหน่อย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 
มานอตเวทมานอตเวทมานอตเวท
จะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้ว
โอ้โหตาย
ดูหลังด้วยดูพาด้วย reset ด้วยพาเป็นไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ยเฮียพาเราเหลือกี่คนพูดด้วย
เราเหลือ7นี่เลยตอนเนี้ย
พาอยู่ไหนอะพาอยู่ไหนอะ
พาอยู่น็อต
ไปแล้วย่อยคิงเมกันแล้วย่อยคิงเมกันแล้ว
พาอยู่น็อตพาอยู่น็อต
เดี๋ยวดูคลิปดูคลิป
จะโดนดิสเมาส์หรือยังไม่สั่งเลยว่า
เดี๋ยวดูคลิปเดี๋ยวดูคลิป
มันจะตายมันสปีดมันสปีดพาอยู่ไหนพาเราอยู่ไหนบอกหน่อยว่าพาเราอยู่ไหน
เหลือหนึ่ง
พาเราอยู่น็อตพาเราอยู่น็อตพาเราอยู่น็อต
เออไปลองน้ำไปลองน้ำมันมีตี้มาทางอีทมีตี้มาทางอีทขอจูขอจูแล้วฮิวขอจูแล้วฮิวฮิวฮิวขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยเก็บของหน่อยเก็บของหน่อยผมตัวหนักแล้ว
มีตี้มามีตี้มาอย่าเพิ่งขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
พาเราเหลือกี่ตัว
พาเหลือกี่ตัวพาเหลือกี่ตัว
ตอนนี้ที่2เหลือ1พี่
ฮิวมาเอ้ยฟังผมเดี๋ยวจูให้ตรงจูแล้วมาฮิวในจูมาฮิวในจูก่อนมา reset มา reset ก่อน
ไหวไหม
กลับมา
ไหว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 เราเคลียร์เคลียร์รู้เคลียร์
บันเจิดมาเติมนะบันเจิด
ค่อยๆเคลียร์รู้ก่อนค่อยๆเคลียร์รู้ก่อนรู้เยอะมากจะได้ไปเคลียร์เพื่อน
ถ้าส่งไม่ไหวรีบก็นะตอนนี้
ไหวไหวไหวแล้วคมหมดแล้วมันรีบมันรีบ
ที่หนึ่งมากี่คนที่หนึ่งใครอยู่ในนั้น
งั้นรู้แล้วกลับเลยนะไม่ต้องเล่นนะ
แล้วกลับ
เฮ้ยผมกลับดีกว่าผมมีเคียว83กลับดีกว่า
ตรงนี้เดียวมีกิงเมกสี่พี่ต้นใครเบาใครตัวเบาว่างไว้สัตว์
ไอ้ตายเฮียเมื่อกี้ผมเกือบตายเฮียไม่ได้คนมาช่วยอ่ะ
ขยับไปด้วยจะได้รู้ว่าไหน
เฮ้ยเมื่อกี้พาต้องบอกหน่อยนะว่าพาอยู่ไหนหาพาไม่เจอเฮีย
ไอ้ไม้
ไอ้ศพนี้ CM ศพนี้ CM
ไหนไหน
เพื่อนเก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้วศพจาวินเพื่อนเก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้ว
จานวินเก็บ
เคลียร์แท้หน่อยเคลียร์แท้หน่อยเคลียร์แท้เคลียร์แท้
ตอนนี้คนที่
กีมันไม่ค่อยเอนเกตเลยเหรอวะทำไมผมไม่ได้
เอากำลังรอทุกคน
ไอ้ตัวไหนเคลียร์เสร็จแล้วเก็บแท้ด้วยนะเคลียร์แท้หน่อย
เคลียร์แท้เคลียร์แท้เคลียร์
ทรงแล้วกูน่าจะหนักว่ะเฮ้ย96พอดี
ขี่กวางมาฝากผมได้นะขี่กวางมาอยู่
ป่วยอะไรสัตว์คนรวยเย็นแม่
รวยจริงเมื่อกี้ผมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เราไม่รู้ว่าพาเราอยู่ไหนพาต้องบอกหน่อย
ไม่พาโดนคุยตายกันหมดแล้วเหลือแค่ผมคนเดียว
ไม่คนที่อยู่อ่ะคนที่อยู่อ่ะ
เราโลกันสัดเลยเมื่อกี้แต่เรารีบไป finish ฝั่งเขาเพราะฝั่งเขาก็โลแต่ของเราก็โลแต่จัดเลยเมื่อกี้
กลับมาให้เอาสองแล้ว
ไม่ให้ต้องบอกว่าพระที่ร้องมี
ที่นี่หลุดเหรอวะ
ปล่อยของปล่อยของแล้วพอไอ้เหี้ย
พอกลับ
กลับมาให้เขาก่อนเดี๋ยวค่อยดูคลิป
ได้เอาไม่ได้แล้วกลับมาเลย
ยินต้อนรับคนที่กลับ
ไม่ตอนนี้พาต้องพูดนะว่าคนที่โดนผู้หญิงคนนี้นี่
ยินต้อนรับคนที่กลับมา
เยี่ยมรถตาย
ผมฆ่าไปโคตรเยอะเลยว่ะ
แม่งแรดโอชาน่าเบื่อที่หายเลย
ไฟแรก
รีบมารีบมา regroup
มาตรงนี้แล้ว regroup ตรงนี้
แล้วกลับได้แล้วไม่ได้แล้วนะไม่เล่นแล้วนะพาไม่มีพวกมึงอ่ะ
มันเยอะมากมันเยอะมาก
กลับเลยกลับเลย
เราอยู่กัน3-4 คน
พากันกลับด้วยเฮียพากันไปได้แล้ว
พากันกลับหน่อยใครยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
พากูกลับหน่อย
เอาแล้วกลับมากลับ
เคียว83
เจิดช่วยพากลับด้วยเจิดช่วยตะกอนพากลับเลย
ตอนรับคน
เดี๋ยวปีกได้ปีกดูเดี๋ยวผมบักผมตัวเองอ่ะมา
ในเอาให้ออกมารับ
เดินมาเดินมา
กูรับผิดหวังกับกูไอ้เหี้ยมาความสนุกอีกแล้ว